อย่าเพิ่งเรียนเชฟ ถ้ายังดูคลิปนี้ไม่จบ ไม่ใช่ทุกคนที่เรียนจบเชฟแล้วจะได้เป็นเชฟ เราจะเจอคนแบบนี้ทั้งในการฝึกงานแล้วก็การทำงานในชีวิตจริงค่ะ ในระหว่างการฝึกงานเนี่ยหวานรับเงินได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำงานแบบไม่จำกัดค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้หลายๆคนคงทราบกันดีนะคะ ว่าหวานเนี่ยเคยเรียนเชฟ เคยทำงานร้านอาหารนะคะ เคยเปิดเพจอยากเป็นเชฟออสเตรเลีย แล้วก็เคยเป็น guest speaker ให้กับงานสัมมนาการศึกษาที่บริสเบนนะคะ หวานเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่หวานมีนะคะ บวกกับคนรอบข้างของหวานนะคะ เป็นแนวทางดีๆสำหรับใครหลายคนที่กำลังคิดหนักเลยว่าเราควรจะเลือกเรียนเชฟดีไหม หรือว่าควรจะไปสายอื่นดีนะคะ แล้วหวานเนี่ยก็ยังจะแถม guideline ดีๆนะคะ เปิด trick ให้สำหรับคนที่กำลังเรียนเชฟอยู่ อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อพิชิตเป้าหมายแบบ พี อาร์ จริงๆ แล้วเนี่ยความนิยมในการเลือกเรียนเชฟเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ ในหมู่นักเรียนที่ออสเตรเลียค่ะ แต่ว่าเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แล้วก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเนี่ยก็ในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ หวานคิดว่ามันเป็นหนึ่งในพลังโซเชียลมีเดียเลยค่ะ เพราะว่ามันมีการแชร์ข่าวนะคะ รวมถึงแชร์ประสบการณ์ของใครหลายคนที่อยู่ที่นี่นะคะ ในเรื่องของรายได้คอร์สเรียนนะคะ การทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาขาดแคลนแรงงานอย่างหนักเลยนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออาชีพเชฟค่ะ คอร์สเรียนเชฟเนี่ยถือว่าเป็นคอร์สเรียนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ หวานคิดว่าในเรื่องของค่าเรียนเนี่ยก็ไม่ได้แพงจนเกินไปค่ะ ตัว entry requirement ด้านภาษาจะอยู่ที่ประมาณ ไอ ไอ อี แอล ที เอส ห้าถึงห้าจุดห้า นะคะ นอกจากนี้คนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทำอาหาร หรือว่าทำงานพวกโรงแรมมาก่อน ก็สามารถสมัครเรียนตัวนี้ได้ไม่มีปัญหาเช่นกันค่ะ เชฟนะคะยังมี benefit มากมายหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัววีซ่าหลังเรียนจบนะคะ ที่เราสามารถทำงานได้ สามารถเก็บชั่วโมงการทำงานหลังเรียนจบนะคะ เพื่อต่อยอดในเรื่องของการขอสปอนเซอร์การทำงาน รวมถึงการต่อยอดเป็น พี อาร์ และประชากรออสเตรเลียในอนาคตค่ะ หวานว่านี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่รับรู้ค่ะว่าหลังจากเราเรียนจบเชฟแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ แต่มันมีน้อยคนมากๆเลยค่ะ ที่จะออกมารีวิวในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเรียนเชฟนะคะ หรือว่าการทำงานในฐานะเชฟจริงๆที่ออสเตรเลียเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนนะคะ เริ่มตั้งแต่คอร์สเรียนเป็นยังไง ฝึกงานยังไงนะคะ รวมไปถึงสังคมการทำงานนะคะรายได้สวัสดิการ แล้วก็อนาคตหลังเรียนจบของเราเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนแทบจะไม่มีใครออกมาพูดเลยนะคะ วันนี้เนี่ยหวานก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับใครหลายคนที่กำลังคิดอยู่ว่าเราควรจะเลือกเรียนสายนี้ดีไหมนะคุณสมบัติขั้นพื้นฐานของการสมัครเรียนเชฟนะคะ จริงๆแทบจะไม่มีอะไรพิเศษเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอร์สเรียนที่ใครๆเนี่ยก็สามารถมาเรียนได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่หวานรู้สึกว่าหวาน concern เป็นพิเศษเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของภาษาค่ะ หวานอยากจะแนะนำคนที่มาสมัครเรียนเชฟอะค่ะ ให้เตรียมพร้อมในเรื่องของภาษาด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัว entry requirement ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ห้าจุดห้า นะคะ ก็คือไม่ได้สูงมากเกินไป แต่ในมุมมองของหวานนะคะ ตอนที่หวานได้ไปฝึกงานทำงาน แล้วก็ในระหว่างที่หวานเรียนกับเพื่อนๆที่มีความต่างระดับทางภาษาเนี่ย หวานมองเห็นได้ชัดเลยว่าเพื่อนที่เขามีภาษาอาจจะน้อยกว่าเราอะค่ะ เขาจะมีการติดขัดบ้างในช่วงแรกค่ะ เพราะว่า มันเป็นอาชีพแล้วมันเป็นการทำงานที่เราจะต้องโต้ตอบโดยทันทีค่ะ อีกทั้งในตัวของการบ้านนะคะ มันจะมีคำศัพท์เทคนิคเยอะมาก แล้วก็คำศัพท์เฉพาะรวมไปถึงการเขียนรายงานนะคะ มันค่อนข้างยาก ก็เลยอาจจะต้องติดขัดบ้างในช่วงแรกนะคะ แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเครียดไปนะคะ มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่เราอาจจะติดขัดในเรื่องที่เราอาจจะไม่คุ้นชินนะคะ โดยเฉพาะคนที่เปลี่ยนสายงานมาเลยแบบหวานนะคะ หวานก็ติดขัดเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าหวานจะได้ภาษานะคะ หวานก็ต้องทำการบ้านเยอะ แล้วก็ทำ research เยอะมากนะคะ เกี่ยวกับพวกคำศัพท์เฉพาะต่างๆนะคะ ฉะนั้นก็ใครสนใจเรียนเชฟเนี่ยก็อยากจะให้เตรียมในเรื่องของภาษาไว้ด้วยนะคะ พอเราไปเรียนฝึกงานแล้วก็ทำงานเนี่ย เราจะได้ไม่ติดขัดมากค่ะ ตัวคอร์สเรียนเชฟนะคะ ก็จะเริ่มจาก Cert สามหรือไม่ก็ Cert สี่นะคะ แล้วแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเขาจะจัดให้เรายังไงนะคะ แต่โดยรวมเนี่ยคอร์สเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ปีนะคะ โดยคอร์สเรียนที่หวานเคยเรียนเนี่ยจะเป็น Certificate สี่ บวกกับ Diploma ค่ะ Total เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง ปีค่ะ ซึ่งตัว Certificate สี่ นะคะ ก็จะเริ่มจากตัวพื้นฐานแล้วก็ basic ทุกอย่างเลยค่ะ เราจะเริ่มจากความรู้เบื้องต้นของการเข้าครัว อุปกรณ์ในครัว ความปลอดภัย ความสะอาด กฎหมายต่างๆนะคะ เพื่อให้เข้ากับมาตรฐานของออสเตรเลียค่ะ หลังจากเราผ่านตัว unit ที่เป็นเรื่องของ basic แล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าครัวปฏิบัติค่ะ ซึ่งนักเรียนเชฟส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเรียกคลาสปฏิบัติว่าการเข้าครัว โดยการเข้าคลาสปฏิบัตินะคะ เราก็จะได้เห็นอุปกรณ์จริงๆ ที่เราเรียนในตำรานะคะ แล้วก็ได้ใช้ได้สัมผัสมันจริงๆค่ะ ซึ่งตัวหวานเนี่ยหวานทำงานร้านอาหารไทยมาตลอดค่ะ ก็เลยจะไม่ค่อยคุ้นชินกับอุปกรณ์บางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวหม้ออัดแรงดันนะคะ หรือว่าตัวตู้อบที่มีหลายชั้น อันนี้เราก็จะไม่แน่ใจในเรื่องของการปรับ ถ้าเทียบกับเพื่อนที่เขาทำงานคาเฟ่หรือว่าทำงานโรงแรมมาแล้วเนี่ยเขาก็จะคุ้นชินมากกว่าค่ะ อันนี้หวานก็ต้องเหมือนกับเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกันค่ะ โดยการที่เราเข้ามาเรียนคลาสปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องเรียนทฤษฎีควบคู่ไปด้วยค่ะ เพราะว่าในการทำปฏิบัติเนี่ยเราก็จะต้องรู้ว่าในแต่ละองค์ประกอบของสิ่งแต่ละอย่างที่เราเรียนไปเนี่ยมันจะมาใช้อะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ ซีฟู้ด การทำซุป การทำ base sauce นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารพวก special dietary แล้วก็การคำนวณโภชนาการ การ plan ว่าคอร์สนี้จะราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ การเข้าเรียนคลาสปฏิบัติเนี่ยเหมือนเราอยู่ในรายการ Master Chef ก็คือเราจะได้โจทย์มาในแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นสัปดาห์นี้หวานจะได้เรียนในเรื่องของเนื้อไก่ หวานก็จะได้เนื้อไก่มาหนึ่งชิ้น ซึ่งเป็นส่วนไหนสักส่วน แล้วหวานก็ต้องเอาเนื้อตัวเนี้ยมาทำอาหารให้กับโจทย์ของหวาน ซึ่งหวานอาจจะเป็นนักกีฬาที่เป็นฮาลาล แล้วเขาต้องการกินกี่แคลอรี่ในวันนี้นะคะ เราก็ทำ ทำแล้วก็จัดจาน จัดจานแล้วก็เสิร์ฟ แล้วก็รับฟังคอมเมนต์ค่ะ ส่วนที่ยากที่สุดไม่ใช่ส่วนของการทำอาหาร แต่เป็นส่วนของการ clean ครัว เพราะว่ามันจะวุ่นวายมากนะคะ ตอนที่เราทำปฏิบัติเนาะ เราจะเจอคนประเภทหนึ่งเว้ย ที่เวลาถึงเวลา clean แล้วอ่ะ จะหายไปไหนไม่รู้ เราจะเจอคนแบบนี้ทั้งใน การฝึกงานแล้วก็การทำงานในชีวิตจริงค่ะ ตัวคอร์สเรียนนะคะ หวานกล้าพูดได้เลยว่าคอร์สเรียนเชฟเนี่ยเป็นคอร์สเรียนที่การบ้านหนักรายงานเยอะนะคะ แล้วก็แน่นในทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราต้องเรียนทั้งทฤษฎีปฏิบัติ แล้วก็การฝึกงานนะคะ ถ้าเทียบกับตัว Business หรือว่า Marketing ที่หวานเคยเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย น้อง Business จะดูชิลไปเลยค่ะ ซึ่งถ้าเทียบแล้วนะคะหนึ่ง unit เนี่ยเรามีเวลาที่จะทำให้มันเสร็จเนี่ยแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้น จริงๆ ตัวอย่างของการบ้านหรือว่าตัวอย่างของเนื้อหาคอร์สเรียนของเรียนเชฟเนี่ยเราสามารถหาได้ตาม Google เลยนะคะ ที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ปิดบังหลักสูตรค่ะ แต่ว่าในเรื่องของตัวการบ้านจริงๆเนี่ยหวานอาจจะเอามาให้ดูไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการบ้านเชฟนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Certificate สี่ ค่ะ จะเห็นว่าตัว detail เรียนของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งต้องลองมองภาพที่ว่าเราจะต้องเรียนทฤษฎี แล้วก็เรียนปฏิบัติด้วยนะคะ ซึ่งในตัวปฏิบัติเนี่ยหลังเรียนจบ เราจะต้องทำ report ออกมาด้วยนะคะ ว่าเราทำอะไรเราได้comment แบบไหน แล้วเราได้ทำอะไรบ้างในครัวปฏิบัติวันนี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่การบ้าน หนึ่ง ตัว แต่เราต้องทำการบ้านอีก สองสาม ตัวนะคะ แล้วก็ต้องไปฝึกงานด้วย ฉะนั้นเนี่ยการบ้านเลยจะเยอะเป็นพิเศษค่ะ ถัดจากตัว Certificate สี่ นะคะ ก็จะมาเจอตัว Diploma ค่ะ Diploma เนี่ยเราไม่ได้เรียนแค่กับเพื่อนเชฟนะคะ แต่ว่าเราอาจจะเรียนรวมกับเพื่อนที่เขาเรียนสาย Hotel Management ด้วยนะคะ ฉะนั้น unit ของ Diploma นะคะ นางก็จะเป็นในส่วนของ Management ซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสาย Business Operation นะคะ Finance Budget นะคะ การบ้านของนางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการการคำนวณนะคะ ซึ่งหวานเนี่ยจะชอบตัว Diploma มากกว่าตัว Cert สี่นะคะ การฝึกงานนะคะ เป็นนักเรียนเชฟเนี่ยจะเรียนไม่จบเลยนะคะ ถ้าไม่ผ่านการฝึกงานตามหลักสูตร สามร้อยหกสิบ ชั่วโมง ตามมาตรฐานออสเตรเลีย และในสถานที่ที่เขากำหนดนะคะ ในสถานที่ที่หลักสูตรกำหนดเนี่ยจะต้องมีการเสิร์ฟอาหารแบบเช้า กลางวัน เย็น อาหารเนี่ยจะต้องมีประเภทที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสิร์ฟแบบ à la carte เสิร์ฟบุฟเฟ่ต์เสิร์ฟแบบ set menu นะคะ แล้วก็มีกรรมวิธีในการทำที่หลากหลายนะคะ ตัวหวานเองเนี่ยเคยมีโอกาสได้เข้าไปฝึกงานในโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยแค่ หนึ่ง เดือนค่ะ จากนั้นเนี่ยก็เจอโควิด ตอนนั้นเนี่ยก็คือวุ่นกันเลย ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี เพราะว่าอย่างนั้นเราก็จะเรียนไม่จบ ทีนี้ทางโรงเรียนเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าให้หวานเนี่ยเรียนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ฝึกงานที่ไหนก็ได้ ในระหว่างการฝึกงานเนี่ยหวานรับเงินได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถทำงานแบบไม่จำกัดค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีในสถานการณ์แบบนั้นในตอนนั้นละกันนะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้น้องๆที่เรียนเชฟอยู่นะคะ ก็คงต้องได้ฝึกงานแบบจริงจังตามที่เขากำหนดในหลักสูตรนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ คนเรียนเชฟเนี่ยเยอะ คู่แข่งก็ต้องเยอะนะคะ เพื่อนหวานหลายคนเนี่ยได้ไปฝึกงานในโรงแรมดีๆ ในแบบร้านอาหารเชนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ได้ทำงานหลังเรียนจบเลย รวมถึงเขาเสนอในเรื่องของแบบสปอนเซอร์ด้วยนะคะ ซึ่งในระหว่างการฝึกงานนะคะ น้องๆเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องมาฝึกในตำแหน่งเชฟเนาะ อาจจะต้องเริ่มจากเป็นผู้ช่วยก่อนนะคะ ผู้ช่วยเชฟ เป็น cook นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาเห็นว่าเราเหมาะสมในตำแหน่งไหนนะคะ โดยในการฝึกงานเนี่ยเราจะผ่านได้นะคะ ก็ต่อเมื่อเราทำตาม list ที่เขากำหนดนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของวันนี้เราทำอาหารประเภทไหน เราเสิร์ฟลูกค้าแบบไหนนะคะ รวมไปถึงเราทำ service อะไร เราช่วยเหลือทีมยังไงบ้างนะคะ หลังจากการฝึกงานจบในแต่ละวันเนี่ย เราจะต้องมี supervisor เซ็นทุกครั้งนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องนำ logbook ตัวนี้แหละค่ะ ไปยื่นให้เทรนเนอร์แล้วเราก็ถึงจะจบการฝึกงานได้นะคะ ในส่วนของการทำงานนะคะ จริงๆแล้วอาชีพเชฟเนี่ยเราสามารถเลือกได้แบบหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ร้านอาหารคาเฟ่หรือว่าโรงแรมค่ะ อย่างเพื่อนหวานบางคนเนี่ยเขาก็เป็นแบบ catering chef นะคะ แล้วก็รวมถึง chef table ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราถนัดในส่วนไหนนะคะ ตัวหวานเองเนี่ยจริงๆอ่ะหวาน plan ไว้ว่าถ้าเกิดเราเรียนจบเชฟเนี่ยหวานก็อยากจะไปทำงานในแบบโรงแรมใหญ่ๆนะคะทำงานกับคนที่เขาเป็น experience chef จริงๆเนี่ยให้เขาได้แบบสอนงานเรานะคะเผื่อเราจะได้แบบมี skill เพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นการแบบ challenge ตัวเองนะคะ แต่ทีนี้หวานก็ไม่มีโอกาสค่ะ เพราะว่าในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยหวานเจอโควิดค่ะ แล้วหวานก็ติดอยู่ร้านไทยยาวเลยค่ะ มาประมาณแบบเกือบสามปี แต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะพอหวานทำร้านอาหารไทยหวานก็รู้สึกว่าหวานเริ่มชิน ในมุมมองของหวานนะคะ ร้านอาหารที่หวานทำอยู่อ่ะมันเป็น routine ง่ายๆค่ะ คือเราทำวันนี้แล้วเราจบงานวันนี้เลย เข้างาน สิบเอ็ด โมงเลิกสี่ทุ่ม คือเรารู้ว่า schedule ของเราเป็นยังไง เสาร์อาทิตย์เราไม่ต้องมาทำงาน วันหยุดนักขัตฤกษ์เราไม่ต้องได้ทำงาน มันก็เลยเป็น routine ที่หวานรู้สึกว่าหวานสามารถ manage ชีวิตของตัวเองได้ แล้วหวานก็มี work life balance ที่ดีมากๆนะคะในช่วงนั้นเนาะ ในระหว่างที่หวานทำร้านอาหารนะคะ ก็มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เขาทำโรงแรม แล้วก็ทำร้านอาหาร chain ใหญ่ๆ ก็จะรู้เลยว่าลักษณะการทำงาน สังคมการทำงาน การเติบโตในสายอาชีพนะคะ รวมถึงพวกตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ การที่เราจะเริ่มทำงานในร้านอาหาร chain ใหญ่ๆแบบนั้น หรือว่าโรงแรมแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่เริ่มจากตำแหน่งสูง อาจจะต้องเริ่มจาก kitchen hand เป็น cook ก่อน หรือว่าเป็นผู้ช่วยเชฟก่อนนะคะ จากนั้นก็เก็บประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของความสามารถ แล้วก็โชว์ให้เขาเห็นเราถึงจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตำแหน่งหน้าที่เนี่ยก็จะมีหน้าที่ที่ชัดเจนแบ่งออกไปเลยค่ะ ว่าวันนี้ใครทำอะไรนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกับร้านอาหารไทยที่หวานทำเนี่ยก็คือหนึ่งคนเนี่ยอาจจะทำทุกอย่างนะคะ แต่ส่วนตัวชอบแบบนั้นมากกว่า ก็คือหวานชอบทำอะไรที่มันหลากหลายมากกว่าทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน อาจจะชอบ task เดียวหรือว่าจะชอบ multitask แบบหวานนะคะ ก็ต้องลองดูค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะของการทำงานในสายอาชีพนี้นะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นงานที่ใช้แรงงานแบบเต็มตัวค่ะ เราอาจจะต้องใช้แรงเกินกำลังที่เรามีนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ เมื่อเราตัดสินใจที่จะเข้ามาทำงานในสายนี้ ก้าวเข้าครัวมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ อย่างตัวหวานเองเนี่ย หวานก็ต้องหั่นเนื้อ เจ็ดสิบแปดสิบ โลทุกวันนะคะ ต้องยกแกงวันละ ยี่สิบสามสิบ หม้อ ขึ้น clean hood ทำความสะอาด เอาขยะไปทิ้ง ทำทุกอย่างเหมือนที่คนอื่นเขาทำนะคะ เราจะไม่สามารถเลือกงานได้นะคะ ด้วยความที่เราทำงานแบบนี้แหละ มันเกินกำลังของตัวเองนะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยมีโรคอื่นๆตามมา อันนี้เราก็ต้องอาจจะต้องเจอนะคะ อย่างหวานเองเนี่ยจะเจอพวกข้อมืออักเสบค่ะ แล้วก็อย่างตาหวานเนี่ยตอนนี้ก็คือเวลาโดนควันหรืออะไรเงี้ยมันก็เซนซิทีฟค่อนข้างง่ายค่ะ ปวดหลังเรื้อรัง กรดไหลย้อน กระเพาะปัสสาวะอักเสบ อันนี้ก็คือเป็นหลักๆที่หวานโดนมานะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่โอเคเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราทำงานในสายนี้ และ สอง ปีของการเรียนเชฟเนี่ยเวลามันจะผ่านไปไวมากๆ เผลอแป๊บเดียวก็ต้องรีบส่งเล่มฝึกงาน ต้องรีบสอบภาษานะคะ แล้วก็ต้องรีบทำวีซ่าทำงานหลังเรียนจบนะคะ และไม่ใช่ทุกคนที่เรียนจบเชฟแล้วจะได้เป็นเชฟ เพราะคำว่าเชฟเนี่ยไม่ใช่แค่ทำอาหารได้ แต่ต้องมีทั้งหน้าที่และความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็ต้องถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะรับมือกับตำแหน่งหน้าที่นี้หรือเปล่า ยิ่งในเครือบริษัทใหญ่ๆ แน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งประสบการณ์และความสามารถ เนื่องจากคู่แข่งก็ต้องสูงเหมือนกันค่ะ หลายๆคนพอเริ่มเรียนเชฟแล้วเนี่ย ต้องรีบรู้ว่าตัวเองอ่ะอยากเป็นเชฟสายไหน อยากเป็นเชฟร้านอาหารไทย หรือว่าอยากเป็นเชฟสายตะวันตกนะคะ ถ้าอยากเป็นเชฟสายตะวันตกแบบเพื่อนหวานเนี่ย ก็ต้องรีบหาที่ฝึกงานในแบบคาเฟ่หรือว่าโรงแรมใหญ่ๆ เพื่อเก็บประสบการณ์ เก็บ connection เก็บเครดิตของตัวเองไว้ อย่างตัวหวานเองเนี่ย หวานชอบสายอาหารไทย หวานก็ทำงานอาหารไทย แล้วก็เก็บประสบการณ์กับร้านอาหารไทยนะคะ อันนี้ก็จะแล้วแต่ว่าเราเนี่ยชอบทำงานในสังคมแบบไหนนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นเชฟสายไหนเนี่ย อยากให้รีบตัดสินใจได้แล้วนะคะ เราจะได้รีบหา connection รีบรู้ว่าเราต้องทำอะไรนะคะ แล้วเราจะได้ทำให้ถึงเป้าหมายค่ะ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้ค่ะ ก็คือเรื่องรายได้และสวัสดิการของการทำงานตำแหน่งเชฟค่ะ ตำแหน่งเชฟหรือว่างานเชฟเนี่ยจะอยู่ในหมวด Hospitality Award นะคะ ซึ่งหวานจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ตำแหน่งเชฟเนี่ยจะได้เงินประจำปีอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เค นะคะ หรือว่าตกประมาณ สามสิบสาม ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งหากเรามีประสบการณ์เยอะเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีสวัสดิการด้านพนักงานเนี่ยไม่แพ้ใครอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่ง casual part time หรือว่า full time นะคะ เขาก็จะการันตีในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ ชั่วโมงการทำงานขั้นต่ำนะคะ ในเรื่องของการลาลากิจลาป่วยลาคลอดนะคะ รวมไปถึงกฎหมายขั้นต่ำ ไม่ว่าจะเป็น discrimination harassment หรือว่า bully นะคะ เขาจะมีองค์กรที่มาดูแลตรงนี้อยู่นะคะ และสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันก็คือ workplace safety insurance นะคะ ก็คือหากเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานเนี่ย เราสามารถขอให้ที่ทำงานเนี่ยช่วย cover ในตัวนี้ได้ด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนาะ ไม่ว่าเราจะทำงานในบริษัทเล็กหรือว่าบริษัทใหญ่นะคะ อยากให้เอา contract มาอ่านดีๆเนาะ อ่านทุกบรรทัดนะคะ ว่าเรามี benefit อะไรบ้าง หรือว่าเราจะต้องเสียอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ของเรานะคะ อย่าลืมอ่านกันให้ดีๆนะก่อนจะเซ็น ท้ายสุดนะคะ รุ่นพี่หวานก็อยากจะแนะนำน้องๆนะคะ ในเรื่องดังต่อไปนี้ หนึ่ง พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายเนี่ย ก็คือความพยายามและความอดทนของเราค่ะ อย่างที่สองค่ะ สังคม สังคมเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆ ว่าเราจะสามารถไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ไหม หากเราอยู่ในสังคมที่มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ เราก็จะพากันช่วยกันไปถึงเป้าหมายตรงนั้น แต่หากเรามีสังคมที่มีเป้าหมายคนละแบบอะค่ะ สุดท้ายเราอาจจะโอนเอียงไปทางเขา หรือว่าสุดท้ายเราอาจจะล้มเลิกเป้าหมายที่เราเคยวางไว้ก็ได้ค่ะ อย่าลืมหมั่นเรียนรู้แล้วก็พัฒนา skill ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น skill ในการทำงาน หรือว่า skill ในการใช้ชีวิต ถึงแม้เราทำงานในสายนี้นะคะ เราก็สามารถมี skill ต่างๆ เพิ่มเติมได้ ศึกษาโภชนาการอาหารเพิ่ม ศึกษาอาหารชาติอื่นๆเพิ่มนะคะ ศึกษาการตกแต่งจานนะคะ หรือว่าเรียนรู้คอร์สเรียนต่างๆเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้เราสามารถทำได้หมดนะคะ รวมถึงการใช้ชีวิตค่ะ มันเป็นงานที่เราจะต้องเจอกับคนหลากหลายรูปแบบ ทำงานกับคนที่แบบหลาย generation หากเราเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในตัวแนวคิดของเขาอะค่ะ ก็สามารถทำงานกับคนแบบไหนก็ได้ แล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นค่ะ การที่เราคิดว่าการเรียนสิ่งนี้เพื่อที่จะเอา พี อาร์ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่า พี อาร์ คือเป้าหมายของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องพยายามพิชิตมันให้ได้นะคะทุกคน หวานก็ขอแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ หรือว่าใครที่กำลังเรียนอยู่จะได้เจอตัวเองสักทีนะคะ ว่าเราเนี่ยควรจะไปทางไหนเนาะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ